ด้วยความอาลัยยิ่ง คุณพ่อบุญล้อม สินออนแม่นบ่ครับนามสกุลนะ คุณพ่อบุญล้อมสินออม ได้จากลูกหลานบ้านเชือกไปนะครับ ก็ด้วยความอาลัยยิ่ง ครับสำหรับเอ่อที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็น ญาติพี่น้องนะฮะเครือญาติที่มาร่วมแสดงความ เสียใจกับคุณพ่อบุญล้อมนะครับ ก็ ขอ อนุญาตนะครับ เพราะว่า ก็ไม่นึกว่าท่านจะได้จากไปเร็ว ผมก็ทำคลิปไว้นะฮะเพื่อเป็นที่ระลึกให้ลูกให้หลาน ครับดูคลิปเอากันแล้วกันนะครับ แม่ครัว มากันนะฮะมาแสดงความเสียใจ ด้วยความอาลัยยิ่ง ครับผม ส่วนด้านโน้นก็เป็น ลูกหลานนะครับ มาร่วมแสดงความเสียใจด้วย กับคุณพ่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม